สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเนื้อคู่ของคุณเป็นใครนะคะ เราจะมาดูกันนะ เนื้อคู่ของคุณคือใคร เนื้อคู่ของคุณคือ Six of Swords นะคะ Six of Swords ในตรงนี้กำลังจะบอกได้ว่าบุคคลนี้นะคะ เป็นชาวธาตุลม นะคะ กลุ่มตุลเมถุน หรือชาววันพุธ ราศีกุมได้นะคะ ในตรงนี้นะ Two of Cups ชาววันศุกร์ราศีกรกฎนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ King of Pentacles ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ Three of Swords ชาววันเสาร์หรือชาวราศีตุล มีหลากหลายพลังงานเลยนะเนี่ย แล้วก็ชาวราศีเมษนะคะ The Emperor อืม นะคะ บุคคลที่เรามองเห็นในตรงนี้นะคะ เป็นบุคคลที่ต้องการความสัมพันธ์ แล้วก็ต้องการจริงจัง แล้วก็ ได้สำรับมี มีโฟร์ซับซ้อนด้วยนะคะ คือในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงว่าคนคนนี้นะคะ มีความต้องการอย่างมากนะ ที่จะมีคู่ครอง หรือมีคนรัก หรือ มีความรักความสัมพันธ์ที่ราบรื่น ลงลงตัว มีคนรักที่จริงใจ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่คนคนนี้มักล้วนแต่พบเจอแต่เรื่องราวหรือปัญหาครอบครัว หรือปัญหาความสัมพันธ์ที่ผิดหวังเศร้าใจ ซึ่งตัวเขาเองเป็นคนรักจริง แต่เขามักจะเจอปัญหาที่ไม่จริงกับเขา เขามักจะเจอปัญหาที่รักๆเลิกเลิกรักแล้วก็ต้องเลิก รักแล้วก็ต้องออก แต่คนคนนี้เป็นบุคคลที่เป็น เป็นสไตล์ที่แบบว่ารักแล้วรักเลย รักคนนี้ก็คือรักเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นแบบ ต่อให้จะเป็นทุกข์หรือจะให้ลำบากใจอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าหากเขาเลือกแล้วก็คือคนนี้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่อยากจะเลิก ไม่อยากจะ ไปเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย เริ่มต้นยากหรือเปิดใจที่จะรักใครยากในตรงนี้ เขาเป็นคนรักจริง เขาเป็นคน มีฐานะนะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าหากในตอนนี้ ถ้าหากคนคนนี้ที่เป็นชาวธาตุดินในตรงนี้ นะคะ หรือมีพลังงานเป็นชาวธาตุลม นะคะ เป็นชาว วันพุธราศีกุมนะคะ ในตรงนี้ หรือมีบุคลิกที่นิ่งๆในตรงนี้นะคะ ภายนอกอาจจะดูนิ่งๆ แต่เขาเกิดในราศีกุม ในตรงนี้ได้ ชาวธาตุลมได้นะคะ บุคคลนี้นะคะ ถ้าหากในตอนนี้เขายังไม่มีฐานะยังไม่มีความร่ำรวย ยังไม่มีความมั่นคงอะไรแต่อย่างใด อีกหน่อยเขาจะมี นะคะ เพราะเขามีความมั่นคง เขามีความตั้งใจ เขามีความมานะ เขามีความ ขยัน มีความหมั่นเพียร นะคะ แต่ยังไงยังไงแล้วคือคู่ของคุณคนนี้ที่ออกมา ห้าไพ่ ไพ่ห้าใบในตรงนี้ที่หล่อหลอมเป็นหนึ่งคนในตรงนี้นะคะ คนคนนี้แน่นอน ถ้าต่อในต่อให้ในตอนเนี้ยเขาจะยังไม่ร่ำรวย แต่ในอนาคตเขาจะร่ำรวย ต่อให้ในตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่ใช่บุคคลที่มีชื่อเสียงอีกหน่อยเขาจะมีชื่อเสียง ถ้าหากเขายังไม่มีหรือตัวเขายังทำอะไรที่ยังไม่ได้หรือยังทำตัวไม่ดีในตรงนี้อีกหน่อยเขาจะดี มันจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่ในตัวตนของเขาอยู่แน่นอน และการปรับเปลี่ยนในตรงนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี ซึ่งคนคนนี้ มีความใจร้อนข้างใน แต่ข้างนอกมีความนิ่งและมีใบหน้าที่มีเสน่ห์ ต่อให้จะไม่ได้ไม่ได้หล่ออะไรมากนัก แต่จะมีเสน่ห์ดูแล้วรวมๆแล้วก็คือมีเสน่ห์แล้วก็ดูดีนั่นเองนะคะ เพราะว่าเพราะว่า King of Pentacles ในตรงนี้บ่งบอกถึงบุคคลที่มีความหน้าตาดี แล้วก็ The Emperor นี่ก็เป็นบุคคลที่หน้าตาดี คือต่อให้จะไม่หล่อเลย แต่ว่าจะมีเสน่ห์เป็นของตัวตน แล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวตน จะมีความเป็นตัวของตนเองเกิดขึ้น นะคะ แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นในตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ที่เขาที่ว่าเขานั้นอาจจะยังไม่ได้พึงพอใจในการที่จะสานความสัมพันธ์ แต่ว่าในเนื้อแท้ในตัวตนที่แท้จริงของเขาแล้วอะ เขาอะต้องการความรักที่มั่นคง ความรักที่จริงจังและจริงใจและไม่แล้วก็ไปสู่ถึงขั้นที่แบบวิวาห์แต่งงานอยู่ด้วยกันอะไรตรงนั้นไปเลยนะคะ ในตอนนี้เขาอาจจะดูเหมือนกับบุคคลที่ ไม่ไม่ ไม่จริงจังหรือเอาแน่เอานอนไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้ แล้วเราก็มองเห็นถึงว่าบุคคลเหล่านี้นั้นมีเปอร์เซ็นต์สูงนะคะที่ ที่คนรักของคุณคนนี้นะคะ ได้อยู่ในชีวิตของคุณแล้ว ในกรณีหนึ่งนะคะ กับกรณีหนึ่งก็คือเขาอาจจะกำลังเดินทางมาหาคุณอยู่ ก็เป็นได้นะคะ ที่เรามองเห็นในตรงนี้ แต่ว่ายังไงแล้วนะคะ ถ้าหากคุณนั้นได้พบเจอกันแล้ว เขาอาจจะมีลักษณะที่เอาแน่เอานอนไม่ได้อะ คือไว้ใจไม่ได้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ดูเหมือนจะเจ้าชู้ แต่แท้จริงแล้วเขาไม่ได้เจ้าชู้ แต่เพียงแค่เขาไม่แน่ใจ เพราะว่าเขาเคยเจ็บปวดมานะคะ เพราะว่าใต้สำรับได้อ่า Four of Swords ด้วยในตรงนี้กำลังจะบ่งบอกได้ว่า ไม่ว่าคุณจะเจอกันแล้วหรือยังไม่เจอในตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะยังไม่ดำเนินเดินหน้าหรือยังไม่ได้สามารถที่จะสานความสัมพันธ์กันได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าคนคนนี้ จะต้องมั่นใจก่อน จะต้องแน่ใจก่อน และเขาจะต้องเข้ามาในชีวิตของคุณก่อน แล้วก็เกิดการ อ่า เหมือนกับ จะต้องผิดใจกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เหมือนกับอย่างน้อยๆได้ทะเลาะกัน ได้มีกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันนะคะ ได้เหมือนกับได้มีเรื่องราวร่วมกันในตรงนี้ก่อนนะคะ และก็ทำให้เกิดการ เหมือนกับ ฝังใจนะ ฝังใจแล้วก็นึกคิดถึงกัน แล้วก็เกิดความผูกพันกันเกิดขึ้น เนี่ย ความรักครั้งนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นในรูปแบบที่ ที่แบบว่าเจอกันแล้วอ่ะ เราอาจจะไม่ได้รักกันเลย เราอาจจะไม่ได้ แบบ ถูกใจกันทันทีนะคะ อาจจะมีการพลัดพรากก็ได้นะ บ่งบอกได้ว่าคนคนนี้อาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่ดีในความสัมพันธ์มา หรืออาจจะพลัดพรากจากคุณไป เกิดการเสียใจเศร้าโศกเสียใจอะไรกันก่อนนะคะ จึงจะเจอความสัมพันธ์ที่ดีในตรงนี้เกิดขึ้นได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบุคคลที่จะเข้ามาเป็นเนื้อคู่ของคุณก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ แล้วเราจะมาเปิดกันนะคะว่าถ้าหากในกรณีที่ว่าเรานั้นได้พบเจอกับคนคนนี้จริงๆ ได้สานความสัมพันธ์กับคนนี้แล้วนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ไพ่เราแมเนเจอร์กำลังจะมาบอกอะไรกับคุณนะ Release your ex first. Keep your relationship aside. อืม นะคะ คนคนนี้นะคะ มีความต่างต่อคุณ เป็นคนใหม่เข้ามา เป็นบุคคลที่จะเข้ามาจีบคุณก่อน หรือคุณนั้นไปจีบเขาก่อนก็ได้ ก็ตามนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ คุณควรที่จะให้โอกาสกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นคุณเข้าไปจีบเขาก่อน หรือเขาเข้ามาจีบคุณก่อน แต่อย่างไรแล้วจะมีโอกาสที่จะ first ด้วยกัน ก็คือจะมีการที่เหมือนกับ เข้า เข้าหากัน จะมีการจีบกัน นั่นเองนะคะ แต่ว่ายังไงแล้วการเข้าถึงเข้าหาในตรงนี้จะไม่ได้เข้าหาในรูปแบบที่จะสานความสัมพันธ์ที่เหมือนกัน อาจจะเข้ามาในคนละรูปแบบ เขาอาจจะเข้ามาในรูปแบบเพื่อน แต่คุณนั้นอาจจะเข้าถึงเข้าหาแบบจู่โจมเลยก็เป็นได้นะคะ หรือไม่ก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ในตรงนี้อาจจะมีความต้องการที่ต่างกันนะ แต่ยังไงเราควรที่จะมองแล้วก็ให้โอกาสความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั่นเองนะ มองให้ดีๆ อย่าใช้อารมณ์นะคะ เพราะว่าถ้าใช้อารมณ์แล้วจะเป็นสามดาบนะ เพราะว่ามี The Emperor อยู่ตรงนี้มีความใจร้อนนะคะ โอเคนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ สวัสดีค่ะ